ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอพี่ๆนะคะ เป็นงานผ้าคลุมไหล่ค่ะพี่ๆค่ะ จังหวัดสุรินทร์ลมหนาวมาแล้วนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวอ้วนจะเอาผ้าคลุมไหล่มาเสนอพี่ๆนะคะ พี่ๆค่ะผืนนี้นะคะ เรามาชมกันเป็นผืนแรกเนาะผืนนี้ค่ะพี่ๆค่ะเป็นงาน6ตะกอค่ะพี่ๆค่ะเป็นสีเปลือกไม้ค่ะพี่ๆสีน้ำตาลทองเปลือกไม้สวยงามมากค่ะ ขนาดผ้าอยู่ที่ 63คูณ2เมตรรวมชายคลุยตุ้งติ้งค่ะพี่ๆค่ะ ท้องผ้าเป็นลายดาวกระจายนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ค่ะ6ตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้ามัดหมี่ด้วยลายดาวกระจายค่ะพี่ๆค่ะมีหน้านางจ้ะมีหน้านางพร้อมชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆสวยงามค่ะ คลุมไหล่ได้พันคอได้รับไปเป็นของฝากของขวัญได้ค่ะพี่ๆค่ะ สีท้องผ้าจะเป็นสีออกเปลือกไม้สีทองค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด1แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 1,590 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อที่ผืนที่2นะคะ เรายังอยู่ในงานผ้าคลุมไหล่ค่ะผืนนี้ท้องผ้าจะเป็นสีชมพูค่ะพี่ๆค่ะมาชมใกล้ๆ6ตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะท้องผ้าสีชมพูค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะเป็นลายปราสาทกับกวางค่ะ ขนาดผ้าอยู่ที่63คูณ2เมตรรวมหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด2แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 1,590 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่3นะคะพี่ๆคะรายรออยู่ในงานผ้าคลุมไหล่ค่ะผืนนี้จะออกเป็นสีชมพูเข้มๆนะคะพี่ๆคะ6ตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะพี่ๆคะท้องผ้าตรงกลางจะเป็นลายโฮลนะคะพี่ๆคะลายโฮลสวยงามมาก มีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆเหมือนเดิมค่ะ ขนาดผ้าอยู่ที่63คูณ2เมตรรวมชายคลุยค่ะพี่ๆคะสนใจผืนนี้นะคะ กด3แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 1,590 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่4ค่ะ เรายังอยู่ในงานผ้าคลุมไหล่นะคะพี่ๆคะผืนนี้เป็นงาน6ตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ท้องผ้าค่ะพี่ๆคะจะเป็นสีน้ำตาลเข้มเกือบดำค่ะ มีหน้านางชายคลุยตุงติงให้พี่ๆนะคะ ท้องผ้าตรงกลางจะเป็นลายนกยูงรำเพนสีเหลืองทองค่ะพี่ๆคะขนาดผ้าอยู่ที่63คูณ2เมตรรวมชายคลุยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด4แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 1,590 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่5นะคะ เรายังอยู่ในงานผ้าคลุมไหล่ผ้าไหมแท้ทอมือจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆคะผืนนี้เป็นงาน8ตะกอค่ะพี่ๆคะ8ตะกอยกดอกเม็ดมะยมค่ะพี่ๆคะท้องผ้าจะเป็นสีดำสนิทนะคะ ส่วนลายตรงกลางค่ะพี่ๆคะจะเป็นลายปราสาทแจกันแล้วก็ช้างทรงเครื่องใหญ่ค่ะพี่ๆคะผืนนี้เป็นเชิงริมแดงด้วยนะคะพี่ๆคะสวยงามมากงานผ้าหนาทอนแน่น ๆ เลยค่ะพี่ๆคะมีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆเหมือนเดิมค่ะ ขนาดผ้าอยู่ที่ 63คูณ2เมตรรวมชายคลุยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด กด 5 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 1,590 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะมาต่อเป็นผืนที่ 6 ค่ะเรายังอยู่ในงานผ้าคลุมไหล่งานผ้าไหมแท้ทอมือจังหวัดสุรินทร์ค่ะผืนนี้จะออกเป็นสีครามค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากค่ะสีครามตัดด้วยขาวค่ะ6ตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะพี่ๆค่ะดูท้องผ้านี่ค่ะลายนี้สวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ เป็นคุณยายเป็นออกแบบลวดลายใหม่ค่ะมีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆเหมือนเดิมค่ะขนาดผ้าอยู่ที่63คูณ2เมตรค่ะสนใจผืนนี้นะคะกด 6 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 1,590 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆมาต่อเป็นผืนที่ 7 นะคะพี่ๆค่ะเรายังอยู่ในงานผ้าคลุมไหล่ค่ะงานผ้าไหมแท้ทอมือจังหวัดสุรินทร์ค่ะผืนนี้ค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะออกเป็นสีกรมกรมเข้มๆค่ะพี่ๆค่ะเป็น6ตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะพี่ๆสวยงามมากค่ะผืนนี้นะคะท้องผ้าจะเป็นลายนกยูงรำแพนค่ะพี่ๆค่ะนกยูงรำแพน6ขนาดของผ้าอยู่ที่63คูณ2เมตรรวมชายคลุยค่ะมีหน้านางตุ้งติ้งให้พี่ๆเหมือนเดิมค่ะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะพี่ๆขากด 7 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 1,590 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรา